อืมสำหรับ เปิดที่ด้านข้างนะครับ รอสักครู่นะครับ หลังจากเปิดมาแล้ว ตรงนี้คือที่วัดนะครับผม ระหว่างรอการเปิดนะครับ นี่คือที่วัดนะครับ เราวัดที่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่มเทสนะครับ กดขึ้นมาแล้วครับ หน้าจอปกติจะเป็นอย่างนี้นะครับผม อันนี้คือกดเปลี่ยนเมนูนะครับผม อันนี้คือ Data นะครับ ที่เราบันทึกไว้ อันนี้คือเซตก็คือการตั้งค่านะครับ มีเซตภาษา มี Save Auto Manual นะครับ Tolerance ความสว่างหน้า นะเออเวลาหน้าจอนะครับผม วันที่และเวลานะครับผม อันนี้ก็คือหน้าแรกครับ เวลาเรากด test นะครับ ให้วางตัวเครื่องลงไปนะครับผม วางตัวเครื่องลงไปแบบนี้นะครับ ให้แนบสนิท กดปุ่ม test ที่ด้านหลังนะครับ อ่า อันนี้คือ test เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการค่านี้เป็นค่า standard นะครับ ให้เรากดตรงนี้ได้เลยนะครับผม อ่า ตัวนี้เรามาเปรียบเทียบนะครับผม อ่า มันก็จะบอกนะครับผมว่าขาดสีอะไร อะไรสีอะไรเพิ่ม สีอะไรน้อยไปนะครับผม ผลรวมผ่านไม่ผ่านนะครับ ก็การ เล่นนะครับผม ประมาณนี้นะครับ